กรณีของบาทแข็ง
ครับ
หลุด 32 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ มาอยู่ที่ 31.93 แนวรับถัดไป อันนี้ประเมินโดยกรุงศรี Security นะครับ
ครับ
อยู่ที่ 31 บาท
อือฮึ
50 นะ ต่อเนื่องไปจนถึง 31 บาท
ครับ
ในเชิงของผลกระทบเนี่ย กรุงศรี Security เขาประเมินว่าจะเป็นจิตวิทยาบวกต่อดัชนีโดยรวมนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของกระแสเงินไหลเข้านะฮะ
ครับ
ไหลเข้ามาลงทุน
อา
ซึ่งไอตัว ฟันด์โฟล เนี่ยจากค่าสถิติก็มักจะเป็นปัจจัยหนุนนำนะครับ หุ้นในกลุ่มธนาคาร
ครับ
ในกลุ่มสื่อสารโทรคมนาคม
ครับ
นะฮะตลอดจนกลุ่มพลังงานนะฮะโดยเฉพาะพวกไฟฟ้า
อาใช่
ระบุมาว่าที่ต้องเน้นเลยนะ อันนี้เขาย้ำว่าเน้น
อือฮึครับ
แล้วก็ใส่เครื่องหมายตกใจ 3 ตัว
ครับเน้นเน้นเน้นมากๆเลยใช่เปล่าเน้นมากๆเลยนะครับ
มองไปที่หุ้น CPALL นะครับหุ้นค้าปลีกซึ่งก็จะได้ประโยชน์จากต้นทุนนำเข้าที่ถูกลง
ครับ อือฮึ
แล้วก็ผสมรวมกับสัญญาณทางเทคนิคนะครับ ก็เข้ามาสนับสนุนนะครับ การคาดการณ์ของ CPALL ด้วยว่ามีแนวโน้มจะปรับตัวสูงขึ้น
ครับ
ขณะที่หุ้นสื่อสารโทรคมนาคมก็จะเป็นตัว Advance นะครับ ก็ได้ลดต้นทุนในเรื่องของ CAPEX ก็คือตัว Capital Expenditure นะครับสำหรับการนำเข้า
ครับ
แล้วก็ตลอดจนรายได้ domestic นะฮะ ก็คือรายได้ภายในประเทศที่มั่นคงแข็งแรง
ครับ
อันนี้ก็แนะนำให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุน
อือฮึ ครับ
มี Gulf Development นะครับ ก็เป็นผู้ผลิตไฟฟ้าที่ซื้อเชื้อเพลิงนำเข้า แล้วก็สัญญาค่าไฟบางส่วนเนี่ยเป็น US ดอลลาร์
อืม
อันนี้ก็แนะนำเป็น selective overweight
ครับ
นะครับมองตัวของ PTTGC แล้วก็ IVL เพิ่มเติมจากเรื่องของ anti involution
ครับ
ที่ทาง Morgan Stanley ก็ได้มีการจัดทำบทวิเคราะห์นะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์ของธุรกิจปิโตรเคมีทั่วโลก
อาใช่ ครับ
นะฮะก็มองว่าจากกรณีภาษีของทรัมป์
อือฮึ
นะฮะที่ว่าสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีที่ก่อนหน้านี้ได้รับการยกเว้นภาษีเนี่ย
ครับ
ก็นับตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาคือ 5 กันยายน
อืม
ก็ไม่ได้รับการยกเว้นอีกต่อไป ฉะนั้นเมื่อมีการจัดเก็บภาษีเนี่ยนะฮะมันก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศถูกไหม
อาใช่ อาใช่ก็แต่ละประเทศโดยเฉลี่ยเนี่ยก็ปรับตัวจากเดิมเนี่ยเฉลี่ยประมาณสัก6เป็น27%ด้วยกันนะครับ
ซึ่งตรงนี้เองมันก็จะเป็นปัจจัยเอื้อต่อผู้ผลิตปิโตรเคมีภายในประเทศนะครับที่ก็
ครับ อือฮึ
มีแนวโน้มว่าจะได้รับ Market Share สูงขึ้น โดย IVL เนี่ยมีโรงผลิตปิโตรเคมีที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐ
อาใช่
ตั้งอยู่ที่นั่น
ใช่แล้วนะครับอือฮึ
นะฮะขณะที่ PTTGC เองเนี่ยก็จะได้รับอานิสงส์
อือฮึ
จากการที่มีผู้ประกอบการนะครับของจีนก็ดี เกาหลีใต้และญี่ปุ่นก็ดี
ครับ
นะฮะก็มีแนวโน้มนะฮะส่งสัญญาณว่าจะมีการปรับลดกำลังการผลิตลง
อืม
ก็อันนี้เป็นประเด็นเรื่องของบาทแข็งแล้วก็อื่นๆที่เกี่ยวเนื่อง
ครับ
นะ